สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับมีเทคนิคนะครับในการหลบ loss หรือว่าหลบไม้ที่มันแพ้นะครับก็คือใช้ indicator หนึ่งตัวนะครับเข้ามาใช้คู่กับสัญญาณ sigzy นะครับและจะเป็นยังไงคลิปนี้ผมจะพาไปดูครับโดย indicator ที่ผมจะนำมาประยุกต์ใช้กับสัญญาณ sigzy นะครับก็คือ Bollinger Band นะครับอันนี้จะเป็นกราฟเปล่านะครับถ้าเราจะใช้นะครับเรามา คลิกตรงนี้นะครับแล้วก็ นี่นะครับ Bollinger Band โดยเราไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยนะครับแล้วก็สมัครใช้งานไปครับเราก็จะได้สามเส้นมาแบบนี้นะครับ วิธีการใช้นะครับก็คือถ้าแท่งเทียนนะครับมันทะลุเส้น ด้านล่างนะครับหรือว่าด้านบนแบบนี้นะครับแล้วมีสัญญาณเข้ามานะครับค่อนข้างที่จะชัวร์นะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าให้ดูสักหนึ่งไม้นะครับเดี๋ยวไปรอดูนะครับว่ามันจะแม่นแค่ไหนเดี๋ยวรอสัญญาณมาก่อนนะครับสัญญาณมาแล้วนะครับแต่มันจะหายไปนะครับรอโคตรนานเลยจะบอกว่าวันนี้นะครับตั้งแต่ตลาดเปิดมายังไม่มีไม้ที่แพ้เลยนะครับดูสถิติครับ ยังไม่มีไม้แพ้เลยนะครับแบบนี้ก็ ค่อนข้างอันตรายนะครับ ตอนนี้มีสัญญาณมาแล้วนะครับ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับนี่นะครับการดู indicator นะครับเห็นไหมแท่งเทียนมันทะลุแบบนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะชัวร์นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องรอสัญญาณนะครับว่ามันจะปิดแท่งแบบไหนนะครับอีกสองนาทีครับ อีกคู่หนึ่งนะครับ อี ยู อาร์ เจ พี วาย นะครับไปดูนะครับ เห็นไหมครับแบบนี้นะครับแท่งเทียนทะลุแบบนี้นะครับค่อนข้างที่จะ น่าสนใจนะครับแต่สัญญาณวันนี้ยังไม่มีแพ้เลยนะครับจะเข้าไปเจอแจ็คพอตหรือเปล่า เห็นยอด balance เพิ่มขึ้นเนี่ยก็คือผมรอสัญญาณไม่ได้นะครับก็เลยเทรดตามเทคนิคของตัวเองนะครับอันนี้ก็เป็นแบบคนใจร้อนประมาณหนึ่งนะครับเราน่าจะได้เข้าอันนี้นะครับ อี ยู อาร์ เจ พี วาย นะครับอีกยี่สิบวิครับเราจะได้เข้าไหมไม้นี้ สอง หนึ่งไปครับ เราได้ราคาเปิดนะครับเดี๋ยวไปรอชมผลกันนะครับ ทบไปรอก่อน เห็นไหมครับถ้าเกิดแท่งมันทะลุ มายาวๆแบบเนี้ยค่อนข้างที่จะชัวร์มากนะครับเราต้องรอหาจังหวะดีๆเข้านะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับให้ไปปรับใช้นะครับก็ลองไป test ดูก่อนนะครับอย่าเพิ่งใช้เงินจริงนะครับก็ใช้เงิน demo นะครับ test ไปก่อนให้มันชัวร์จนเราแบบเกิดความมั่นใจนะครับเราค่อยเทรดก็ได้นะครับก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับไปรอดูผลไม้นี้กันครับ โอ้ลูดลงมาเลยนะครับน่าจะได้ทบครับไม้นี้ ไม่กดดันนะครับเพราะว่าผมคิดว่ายังไงก็ชนะไม้เนี่ย สาม สอง หนึ่ง โอเคครับ ก็ชนะไปนะครับก็จะเทรดให้ดูแค่นี้นะครับก็ไปลองใช้งานดูนะครับว่ามันจะเป็นไงมันจะเหมาะกับทุกคนหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไปลองปรับใช้ดูนะครับโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อืม อืม